โปรโมทหนังในไทยเล่นใหญ่กว่าชาวบ้านอีกแล้ว Jurassic World ภาคใหม่ให้ไดโนเสาร์มาว่ายน้ำอยู่ในเจ้าพระยา เป็นไวรัลทั่วโลกออนไลน์ เพราะไปปรากฏตัวตามแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองไทยแบบจัดเต็ม งานนี้เป็นการบอกให้โลกรับรู้ว่า Jurassic World Rebirth ถ่ายทำในเมืองไทยเป็นหลัก อวดโฉมและดึงดูดให้ชาวต่างชาติจากทั่วโลกมาตามรอยหนังฟอร์มยักษ์และมาเที่ยวในเมืองไทย เรียกได้ว่าเมืองไทยของเราเนี่ยไม่แผ่วเลยจริงๆนะครับสำหรับการโปรโมทที่ชอบเล่นใหญ่กว่าชาวบ้านอยู่เสมอ โดยล่าสุดเนี่ยการโปรโมทภาพยนตร์ Jurassic World ภาคใหม่ที่ใช้ชื่อภาคว่า Jurassic World Rebirth กำเนิดชีวิตใหม่ที่ทำการโปรโมทในเมืองไทยของเราเนี่ยก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมาทันทีเลยนะครับเมื่อมีภาพของไดโนเสาร์สไปโนซอรัสที่มาว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ไปปรากฏตัวอยู่ยังบริเวณแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่วัดอรุณนะครับแล้วก็จะมีที่สะพานพระรามเก้าและสะพานทศมราชันนะครับแล้วก็ไปปรากฏตัวที่ไอคอนสยามนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีที่อื่นๆอีกนะครับทั่วแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเรียกได้ว่าคนที่ตกปลาอยู่แถวๆนั้นเนี่ยเมื่อเห็นทีแรกก็อาจจะตกใจนะครับว่ามันคือตัวอะไรซึ่งไอ้เจ้าไดโนเสาร์สไปโนซอรัสเนี่ยก็มีปรากฏตัวอยู่ในตัวอย่างของภาพยนตร์ Jurassic World Rebirth ด้วยนะครับเป็นฉากที่เหล่าตัวเอกเนี่ยล่องเรืออยู่ในทะเลนะครับมาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากทราบนะครับว่าทำไมเมืองไทยของเราเนี่ยถึงโปรโมทหนังเรื่องนี้ที่ดูยิ่งใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับหลายคนก็คงจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าเมืองไทยของเราเนี่ยเป็นโลเคชั่นหลักในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองช่องของเราเนี่ยก็เคยยกตัวอย่างให้ดูมาบ้างแล้วนะครับว่าเมืองไทยของเราได้ถ่ายทำกันตรงไหนบ้างแต่ล่าสุดนะครับทางเพจ Facebook ที เอฟ โอ Thailand Film Office นะครับซึ่งเป็นเพจ Facebook ของหน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับการถ่ายทำภาพยนตร์ในเมืองไทยเนี่ยเขาก็ได้มาโพสต์เชิญชวนให้เราไปตามรอยสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับอย่างที่จังหวัดกระบี่เนี่ยจะมีการถ่ายทำกันที่บ้านบากันนะครับอำเภออ่าวลึกซึ่งเป็นหมู่บ้านที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติอันเงียบสงบนะครับแล้วก็มีที่น้ำตกห้วยโต้นะครับจะเป็นฉากที่เต็มไปด้วยความลึกลับและการประจนภัยนะครับแล้วก็มีที่คลองหลูดคลองน้ำใส ความใสของน้ำในคลองนี้นะครับได้ถูกมาสร้างสรรค์ให้เป็นฉากที่สวยงามนะครับแล้วก็มีการถ่ายทำที่หาดไล่เลนะครับชายหาดชื่อดังระดับโลกนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของหน้าผาหินปูนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการถ่ายทำอีกที่สวนปาล์มตำบลเขาครามนะครับซึ่งเป็นทุ่งปาล์มกว้างนะครับเป็นฉากที่น่าตื่นเต้นของฝูงไดโนเสาร์นะครับยังไม่หมดนะครับจังหวัดกระบี่เนี่ยยังมีการถ่ายทำที่นายเหมืองตำบลทับปลิกนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวถูกเนรมิตเป็นฉากสุดระทึกนะครับแล้วก็มีการถ่ายทำที่ถ้ำโต๊ะหลวงนะครับอำเภออ่าวลึกนอกจากนี้ยังมีการถ่ายทำที่เขาขนาบน้ำนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่นะครับและที่สุดท้ายของกระบี่เนี่ยก็ถ่ายทำกันที่ เอ ที วี Nature Viewpoint นะครับจุดชมวิวของคนขับรถ เอ ที วี ที่มีความสวยงามนะครับส่วนจังหวัดต่อมาเนี่ยเป็นจังหวัดพังงานะครับเขาถ่ายทำกันที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงานะครับหรือก็คือพังงาเบนะครับโดยความงดงามของอ่าวพังงาเนี่ยก็มีพร้อมไปด้วยเกาะแก่งน้อยใหญ่นะครับโดยเป็นฉากที่เผยให้เห็นความยิ่งใหญ่ของโลกดึกดำบรรพ์นะครับและอีกจังหวัดหนึ่งที่มีการถ่ายทำเนี่ยก็คือที่จังหวัดตรังนะครับโดยเขาไปถ่ายทำกันที่หาดซันเซ็ตที่เกาะกระดานนะครับซึ่งหาดนี้เนี่ยเป็นหาดทรายที่มีความขาวละเอียดนะครับและน้ำทะเลก็สีใสนะครับซึ่งเข้ากับฉากการต่อสู้สุดระทึกโดยที่ฉากการถ่ายทำของภาพยนตร์ Jurassic World Rebirth ในเมืองไทยเนี่ยทางผู้กำกับอย่างคุณแกเรต แอดเวิร์ดนะครับก็ได้เอ่ยปากชมเลยนะครับว่าเมืองไทยของเราเนี่ยถ่ายภาพออกมาสวยอยู่แล้วและตอนที่ได้ดู footage เนี่ยก็ยิ่งสวยเข้าไปอีกกลับมาที่เรื่องการโปรโมทโดยการนำไดโนเสาร์มาแหวกว่ายอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับเมื่อชาวต่างชาติเขาได้เห็นภาพและคลิปการโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้ในเมืองไทยแล้วเนี่ยก็ทำให้มีชาวต่างชาติหลายคนเลยนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอย่างความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกเนี่ยได้เข้ามาถามว่ามีการโปรโมทให้ดูเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเหรอความคิดเห็นถัดมานะครับอยากรู้ว่าไดโนเสาร์ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้เข้ามาชมคนที่สร้างไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับโดยบอกว่าพวกเขาสร้างมันมาได้อย่างไรเหมือนจริงมากความคิดเห็นต่อมาคนนี้เหมือนมาให้ข้อมูลนะครับโดยเข้ามาบอกว่าเมื่อราวห้าสิบปีหรือหกสิบปีก่อนบริเวณเดียวกันนี้เคยเป็นที่อาศัยของจระเข้น้ำเค็มซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ ความคิดเห็นต่อมานะครับ กรุงเทพในช่วงนี้มักทำอะไรใหญ่โตไปหมด เราอาจได้เห็นไดโนเสาร์ไปเล่นเกมกระโดดเชือกของ Squid Game ก็ได้ ขอเพิ่มเติมข้อมูลนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ย เขามีการโปรโมทซีรีส์ Squid Game อยู่นะครับ โดยมีตุ๊กตาโกโกวาให้เล่นเกมกระโดดเชือกอยู่ด้วย ความคิดเห็นต่อมานะครับกรุงเทพไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลย ประเทศไทยน่าอัศจรรย์อย่างแท้จริง หลังจากนั้นก็มีคนไทยเข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าในฐานะที่ฉันเป็นคนไทย ฉันขอขอบคุณคุณมาก หลังจากนั้นเจ้าของเม้นต์ก็เข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าหากกระบวนการย้ายถิ่นฐานเป็นเรื่องง่าย ฉันอยากจะเลือกย้ายมาประเทศไทย เพราะเป็นประเทศที่มีผู้คนเป็นมิตร วัฒนธรรมที่ดีและสงบสุข อาหารก็อร่อยเลิศ ความคิดเห็นต่อมานะครับ มันเป็นเพียงแค่หุ่นไดโนเสาร์เท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะครับ โอ้พระเจ้า ฉันเคยเห็นสิ่งแปลกๆบนแม่น้ำเจ้าพระยา แต่สิ่งนี้มันขั้นสุดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่กว่านี้ไหม ความคิดเห็นถัดมานะครับ มันคือเรือดำน้ำต่างหากความคิดเห็นต่อมาเป็นคนอินโดนีเซียนะครับ โดยบอกว่า โอ้ สไปโนซอรัส มันมาจากไหนกันนี่ ความคิดเห็นต่อมาคนนี้เป็นชาวประเทศเพื่อนบ้านนะครับ โดยเข้ามาบอกว่า ไดโนเสาร์ก๊อปปี้ครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติบางส่วนนะครับ ที่เขาได้เห็นภาพการโปรโมทภาพยนตร์ Jurassic World Rebirth แบบไม่เหมือนใครในเมืองไทยนะครับ โดยการเอาไดโนเสาร์มาว่ายน้ำอยู่ตรงบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยผมก็คิดว่านอกเหนือจากการที่ภาพยนตร์เขาจะได้ภาพการโปรโมทแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ก็มีประโยชน์ต่อเมืองไทยเรานะครับ เพราะว่าการที่ไดโนเสาร์จำลองตัวนี้เนี่ยได้ไปปรากฏตัวยังแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองไทยเนี่ยก็เป็นเหมือนการเผยแพร่ประเทศไทยให้ไปสู่สายตาชาวโลกนะครับ แล้วผมก็คิดว่าตอนนี้เมืองไทยของเราเนี่ยกลายเป็นศูนย์รวมอีเวนต์ในการโปรโมทอะไรที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกไปแล้วนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครยังจำได้มีการโปรโมท Squid Game ซีซั่นที่สอง โดยการให้ตุ๊กตาโกโกวาลงเรือแห่กันมาแล้วนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยเมื่อคลิปที่แล้วที่ผมทำไปก็มีตุ๊กตาโกโกวามาให้กระโดดเชือกอยู่ที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครอีกนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็ยังมีไดโนเสาร์มาว่ายน้ำอยู่ในเจ้าพระยาแบบนี้อีก ก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีหนังเรื่องไหนหรืออีเวนต์ใดที่โปรโมทแบบยิ่งใหญ่และจัดเต็มแบบนี้อีกสำหรับเมืองไทยเรานะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ ใครไปดู Jurassic World Rebirth ที่เขาถ่ายทำกันในเมืองไทยมาแล้วเนี่ย ก็สามารถมาเล่าให้ผมฟังได้นะครับ เพราะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกำลังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง เอส เอฟ News ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ